สวัสดีจ้าเพื่อนๆ คลิปนี้ยังอยู่ในกับเจ๊อยู่นะ ในภารกิจเที่ยว Panorama Park จ้ะ นี่คือต้นไม้ใหญ่นะ ใหญ่มากๆ เป็นอยู่สองข้างทางเดิน เพื่อนๆดูสิ สวยมากเลย สูงยาว น่าจะประมาณร้อยกว่าปีแล้วเนี่ย ส่วนนี้เขาเรียกว่า คาอุริ อเวนิว George and Family ปลูกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม จ้ะ ปลูกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ก็ประมาณ ปีนี้ สองพันยี่สิบสอง ร้อยกว่าปีแล้วจ้ะ สูงมากเลยเพื่อนๆ ธรรมชาติของเขา เขาเก็บไว้อุดมสมบูรณ์มากเลย ต้นข้างหลังต้นใหญ่มาก ดู ดูขนาดต้นนะ สวยงามมากๆ เดี๋ยวเจ๊จะถ่ายด้านหลังให้ดู สวยมากเลยเพื่อน สวยมากๆ ความงามธรรมชาติ สวยงามจริงๆ นี่เป็นป่า ป่าที่ปลูกขึ้นมาโดยฝีมือมือฝีมือมนุษย์นะ เริ่มปลูกมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ส่วนข้างล่างก็จะเป็นป่าไผ่จ้ะ เป็นป่าไผ่ เป็นความงามตามธรรมชาติจริงๆเลย ทางเดินเขาก็ทำนี่เป็นทางเดินสมัยสมัยโบราณนะ เพื่อนๆสังเกตดู นี่คือสร้างในสมัยโบราณนะ ยังอยู่ได้ทุกวันนี้ประมาณร้อยกว่าปีแล้ว ดูสิตะไคร่น้ำจับเยอะมาก เดี๋ยวถ่ายไกลให้ดูนะ สวยงามมากๆเลยเพื่อน เดี๋ยวจะเจ๊จะถ่ายดอกไม้ให้ดูนะ ดอกไม้ก็สวย นี่คือ ไผ่สีทองจ้ะ golden bamboo ไผ่สีทอง ดูสิ ลำต้นใหญ่มาก ป่าไผ่ ทางเดินเขา ส่วนที่เป็นไม้นี่คือทำขึ้นใหม่ ป่าไผ่สวยๆจ้า ป่าไผ่สวยมากเลย สำหรับจบคลิปนี้แล้ว ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เจ๊ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า